พาท่านผู้ชมชม อ่าวัวลานของผู้ใหญ่จึ๊กก็เป็นรุ่นเล็กรุ่นจิ๋วเนาะผู้ใหญ่ รุ่นเล็กกับรุ่นจิ๋ว ก็เหมือนของเราเริ่มเริ่มต้นนับหนึ่งใหม่เนาะ อ่าดูดูไอ้ ไอ้ยอดเนาะที่ว่าเป็นลูกพี่เขา
อยู่ข้างในสุดครับ
เหรอ แล้วตัวเนี้ย
ตัวนี้เป็นเป็นลูกเกิด เป็นเป็นวัวตัวแรกที่เอาเข้ามาแล้วมีวัวฝูงวัวลานครับก็เลยเลี้ยง
อ๋อ นี่คือนี่เขาเรียกเคยเล่นลานไหม
เคยครับเป็นวัวตะพายครับ
เคย วัวตะพายสมัยวัวตะพายมาตัวนี้เนาะ
อ่า แล้วเป็นวัววิ่งลู่
วิ่งลู่ใช่ไหม
ครับ
อืมอืมเขาชื่ออะไรตัวนี้
ลูกแถบ
ลูกแถบเนาะอืมอืมเป็นเป็นเหล่าที่ไหนไม่รู้นะ
เหล่าเดิมครับเหล่าไอโบก
เหล่าไอ้โบกเราที่บ้านเลยเนาะ
ที่พ่อบอก ครับ
เราเดิมนะครับเนี่ยเป็นเป็นวัวตะพายนะครับท่านผู้ชมเนี่ยวัวตะพาย
ก็เลยเลี้ยงตาย
วัวตะพายก็หกรอบเนาะ อืมอืมอ่ะ
นี่ตัวนี้ก็ซื้อ
เอ๊ะเอ๊ะตัวนี้ชื่ออะไรตัวนี้
โคหัก เอ่อ
มีชื่อยัง
ไอเขียวครับไอเขียวเขียวใหม่เขียวใหม่
ไอ้เขียวนี่ นี่ก็จากโพหักเนาะ
โคหัก
อย่างที่บอกว่าเราจากเสียบีโพหัก นะครับนี่ก็นี่ก็ได้มาตั้งแต่ตรงเล็กๆเนาะ
ครับ
นี่นี่ก็ อายุวัวก็อยู่ไม่ไม่ไม่เกินขวบอย่างที่บอกกันเนาะ
น่าจะขวบ
ทีนี้จะขวบแล้วตัวนี้โตแล้วน่าจะขวบแล้วตัวนี้ อืมอันนี้ลงสนามจริงอย่างตัวนี้
ลงสนามเป็นซ้อมได้เสีย
อ๋อไปซ้อมมาแล้วสนามซ้อมมาพูดง่ายเนาะ
อ่าไปบาคารชนะสองเที่ยวครับ
อ๋อบาคานใช่ไหม
ครับ
อืมอืมบาซีนะนะหัวคาน อ่าดูตัวต่อไปไล่ไปเลยก็ได้
ตัวนี้ลูกเกิดเก็บไว้ตัวหนึ่งเอาไว้เช็คเรา
อยู่ในลูกเกิดที่บอก เก็บไว้ตัวหนึ่งเนาะตัวนี้ใช่ไหม
ครับ
เออหน่วยการก็ดีนะเนี่ยนะ เป็นเป็นไงบ้าง ลูกเกิดบาไหนตัวนี้
ตัวนี้ผูกนอกได้ครับบาคารวิ่งแป้นผูกผูกนอก
เหรอ อืมสนะเขาอายุวัวเท่าอายุวัว นี่ก็ประมาณขวบกว่านี่เนาะ
ครับ ครับกำลังเล่นนะครับ
โต อืมกำลังเล่นเลยเนี่ย เนี่ยนี่เรียนรุ่นเล็กเลยเนาะ
ครับ
เนี่ยรุ่นเล็กเนี่ยครับเนี่ยอืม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  นี่นี่วัวจากไร่หงเพชรบุรีเนาะเนาะ
บานอก
ขวานอกเลยลงลงลงสนามซ้อมสนามจริงยัง
ลงแล้วครับ
เลอ
แพ้ครับ
เลอ เลออ๋อ โอ้โอ้ครั้งเดียวนะครั้งเดียวอืมอืมครั้งเดียวอืมอืมอืม
ยังยังไม่มีประสบการณ์
ยังอ่อนยังอ่อนอยู่อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวซ้อมให้ให้แข่งกันนี้ก่อนเนาะอ่าโอเคครับอ่าตัวต่อไป
นี่ก็
นี่ก็ลูกลูกเกิดหรือว่า
ฝูงพี่เลินนายกวี
นี่ผู้นายกวีเนาะเนาะ
ครับ
อันนี้มีชื่อยัง
ยังครับเพิ่งเพิ่งเพิ่งจับมา
เพิ่งจับมาเนาะตอนตอนยัง
ตอนแล้วครับ
ตอนแล้วเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวต้องซ้อมกี่ครั้งละ
สองเที่ยวครับใส่ในในแววดีครับ
สองเที่ยวดีไหม ดีเนาะ
ครับ
อ่าแววดีนี่จากเรานายกวีนะครับเนี่ย
อันนี้ก็ฝูงพี่เลินนายกวีเหมือนกัน
อ้าว นี่ก็นายกวีเนาะ
ครับ
นี่ก็ สนามจริงกับยังเนาะสนามซ้อม
ผูกนอกดีครับแววดีครับ
ผูกนอก ผูกนอกสนามซ้อมดีเลยเนาะ
ครับ
อืมตัวนี้ชื่อมีชื่อมีชื่อยังตัวนี้
ตัว
หรือว่ายัง
ตัวตัวนี้ชื่อไอ้หยกครับ
ไอหยกเนาะ
หยกเขียวหยก
นี่ไอหยกไอหยกสนามซ้อมดีเลยนะครับตัวนี้อ่า
ครับ
ตัวต่อไปตัวไหนก่อนก็ได้อ่าไล่เลย
ใช่
แล้วก็นายกวีหน่อยเนาะ นี่ชุดเดียวกันหมดเลยเนาะ
อีไปไล่หลังบ้านมาดิมันมากินอยู่นู่น
อืมอืมอืมนี่นี่ก็สนามจริงยังเนาะสนามซ้อมอย่างเดียว ซ้อมอย่างเดียวซ้อมอย่างเดียวนะครับเนี่ยนะ
ก็ไอ้นู่นฝูง
อ่า
ฝูงพระแท่นฝูงไม้พระแท่นครับเหล่าตาฟ้า
เนี่ย อืมไอ้นี่สนามจริงลงแล้วมั้งตัวใหญ่แล้วเนี่ย ยังหรือว่ายัง
จับมาตอนโควิด
อ๋อมันโตแล้วพูดง่าย อืมก็ผม ก็ก็ซ้อมอยู่อ่ะพูดง่ายเนาะ
ครับ
บางบ่าไหน
บาคารครับ
บ่าคานเนาะ
บาคารบานอก
บ่าคานบ่านอกอ้าวครับอ้าวเดี๋ยวดูตัวนี้ก่อนอ่ะตัวนี้ มีองค์ดำเนาะอืม นี่แหละครับน้องแดงเดือดนะครับเนี่ยในองค์ดำนะครับเนี่ยจับมาจาก เราที่ นายกวีเนาะ เนี่ยน้องแดงเดือดนะครับเนี่ยอ่า
แม่โพหัก
อืม เป็นเป็นไงบ้างเล่าเล่าผลงานให้ฟังนิดนึง
ตัวนี้ตั้งลานจริงชนะสี่ไฟครับ
ลานจริงชนะสี่ไฟ
แพ้หนึ่ง
แพ้เอง
ครับ
บ่ารองนะครับตัวเนี้ยบ่ารอง เนี่ยอาจจะเก่งเหมือนพี่ไหมท่าทางดูดูลักษณะแล้วเหมือนพี่ไหม คล้ายๆกันเลยใช่ไหม
ครับ
โอ้เนาะอืมอืมมีมีคนมองไหมตัวเนี้ย
ก็มีถามซื้อหลายหลายเจ้าแล้วครับ
แต่ยังไม่ตรงกัน
ยังยังครับ
ยังไม่ตรงกันเนาะพูดง่ายๆ ยังไม่ตรงกันก็ เล่นไปก่อน สนามต่อไปอีกนานไหมเนี่ยตัวเนี้ย
ไม่นานครับไม่นาน
เดือนหน้าครับ
องค์ดำเนี่ย
เดือนหน้าเลยครับ
เดือนหน้านี่นะ
ครับผม
ครับ
เนี่ยนะครับองค์ดำนะครับน้องแดงเดือดเนี่ยนะครับ อ่าอ่าตัวนี้คือวัวยอดน้อยเนาะ
ไอยอดครับเอาไว้เป็นเป็น
นี่แหละครับอ่าเป็นวัวที่
เอาไว้ฝึกน้องๆ
ก่อนโควิดเนาะก่อนโควิดที่หลุดมาจากอ่าไม่ได้ขายพูดง่ายเนาะ
ใช่ครับเก็บไว้ตวง
นี่เก็บไว้เป็นลูกพี่เขา เขาก่อนก่อนโควิดเขาอยู่บ่าไหนตัวนี้
บาลองครับ
บ่ารองเป็นไงผลงานบ่ารอง
เจ็ดเที่ยวเจ็ดหรือแปดเที่ยวเนี่ย
เจ็ดแปดเนี่ย
เจ็ดแปดเที่ยวที่บอกชนะหมดเลย
ครับไม่เคยแพ้
โอ้ ท่านผู้ชมไม่เบานะครับเนี่ยผลงานในยอดลูกยอดนะครับเนี่ย
บาสามบาลอง
อืมนี่เป็นเป็นเหล่าที่ไหนนะตัวนี้
ซื้อมาจากสำเรือนครับ
สามเดือนเนาะนี่วัวสามเดือนนะครับเนี่ย
วัวพวกพวกกัน
เนี่ยวัวสามเดือนถ้าไม่ติดโควิดช่วงโควิดรู้ว่าสองปีไม่มีโควิดก็โอ้โหกันสนุกเลยเนาะ คงยาว <laughs> คงราคาคงราคาคงน่าจะหลายตังค์อ่ะ น่าจะหลายตังค์อ่ะท่านผู้ชม
ช่วงชนะสองสามเที่ยวก็มีคนถามซื้อเหมือนกันแต่ว่าตอนนั้นยังรักอยู่
เออ ยังรักอยู่
ครับ
อืมตอนตอนที่ว่าคนถามซื้อ บอกบอกราคาได้ไหมเท่าไหร่ประมาณประมาณ
แสนครับ
ประมาณแสนเนาะ
ครับ
อืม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  โอเคนี่แหละครับนี่วัวลานเนาะวัวลานของผู้ใหญ่จึ๊กนะครับ ที่ว่าเป็นรุ่นเล็กนะ รุ่นเล็กที่เขาเริ่มเหมือนก็เริ่มเริ่มเริ่มต้นใหม่เนาะทีนี้เนาะ
ครับ
ชุดนี้ก็เพิ่งเริ่มต้นใหม่นะครับเนี่ยนะครับ นี่นะครับท่านผู้ชม แม่เหล่าวัวลานของผู้ใหญ่จึ๊กมีมีทั้งหมดกี่ตัว ทั้งหมดกี่ตัวนะ
สามสิบกว่าตัวครับ
สามสิบกว่าตัว เป็นเป็นเป็นแม่แม่แม่ที่ให้ลูกได้กี่ตัว
เป็นแม่
ที่ให้ลูกได้
เจ็ด และเจ็ดแปดตัวครับที่เหลือมันเป็นวัวสาวครับ
เจ็ดแปดตัว เป็นวัวสาวที่ยังไม่ให้ลูกเนาะ
ครับ
เป็นสาวน้อยพูดง่ายๆเนาะ
ครับ
อืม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  เป็นเป็นเหล่าดั้งเดิม มีกี่ตัวอยู่ในนี้กี่ตัว
ดั้งเดิม ดั้งเดิมทั้งหมดเลยแล้วก็
ทั้งหมดเลย ที่ว่าซื้อเข้าจากไอ้เสี่ยบีโพหัก
สามแม่ครับ
แล้ว สามแม่ อืมมาแล้วแล้วตัวไหนนะที่ให้ตัวเมียมา แม่ของ แม่ของไอ้ไอ้แดงเดือดใช่ไหม
เป็นเป็นเรา ครับ
อ๋อ เป็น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 อะไรของแดงเดือด
เป็นเป็นเหล่าเดียวกันครับ
เป็นเหล่าเดียวกันกับแดงเดือด
ครับ
นะครับเป็นเหล่าเดียวกันกับแดงเดือดนะครับเป็น ตัวไหน
ตัวดูครับ
เดี๋ยวครับใกล้ได้ไหม
ได้ครับ ได้กักไว้ นี่ครับ
ตัวที่มองหน้าเราเนี่ยนะ
อ่าคู่นั้น
ทั้งทั้งคู่เลยใช่ไหม
ครับ
อ๋อเออเหมือนกันเลยเนาะ นี่แหละครับเราแดงเดือดนะครับเป็นเป็นญาติญาติกับมนไอองค์ดำอะเนาะ
ใช่ครับ
เนี่ยญาติองค์ดำสองตัวนี้เขาให้ลูกยังเนี่ย มันมาอยู่นี่เขาให้
ได้เลยครับได้เลยครับ
ลูกเขาตัวไหน ที่อยู่
ลูกลูกตัวแรกที่ผมเอามาเป็นเป็นตัวนี้ตัวเมีย
อืม
ตัวผู้ผมขายไปแล้ว
อ๋อแล้วณปัจจุบันนี่ที่อยู่ตรงตรงนี้มีไหมลูกเขา
มีลูกเล็กครับ
ลูกเล็กเหรอ
นี่นี่อีเขียวนี่
ตัวไหนตัวไหน
น่ะเดินตามตูดนะ
อ๋อเนี่ย
ครับ
อ๋อ
เพิ่งเพิ่งได้ตัวผู้ตัวเดียว
อืม
ที่เหลือเป็นตัวเมีย
อืม ได้ได้ตัวผู้ตัวเดียว
ครับ
ที่บอกว่าขายไปแล้วนะ
ขายไปแล้วครับ
อืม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  อืม แล้วก็ มีเรา โพหัก ตัวไหนบ้างของเราโพหัก
นั่นแหละคู่นั้นแล้ว ไอ้ตัวด่างไปไหนแล้ววะ ที่ด่างดำอ่ะ อยู่อยู่ข้างหลังนะครับ
อืมเมื่อกี้เนี่ยเป็นเหล่าแดงเดือดเนาะเมื่อกี้เนาะ
อ่า
สองตัวเมื่อกี้
แล้วก็ไปแบ่ง บ้านจ่าปูดอนแตงมาได้ได้แม่หนึ่ง
เลย เราจับปูใช่ไหม
ครับ
ตัวตัวไหนตัวไหน
ด่างแดงครับ
แดงเดือดนะ เนี่ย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 เห็นตูดตัวตัวเล็กนี่นะ
อ่าใช่ครับ อ่าใช่ครับ
เนี่ยเนี่ยเนี่ยครับเนี่ยเนี่ยเนี่ย เนี่ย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  เห็นแต่หน้าเนี่ยเนี่ยเนี่ยเห็นตัวนี้นะ
ใช่ครับ
เราจับปูเนาะ
ครับ
ได้มานานยัง
เออได้แม่มันมาแล้วก็แม่มันพวกแบ่งไปอีกทีหนึ่งตัวนี้เป็นตัวลูก
อ๋อแม่น่ะพอแบ่งไปแล้ว
ครับ
อืม แม่มาอยู่นี่ก่อนแล้วก็พวกก็แบ่งไป
ใช่ครับได้ได้ได้เป็นวัวสาวมาสาวสาวเล็ก
อืม ไม่ตอนเขาแบ่งไปเขาให้ลูกยังอยู่ที่นี่
ก็ได้ลูกลูกตวงเป็นตัวนี้
คือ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 เอาตัวนั้นนะพูดง่าย
ครับ
อ๋อได้ลูกตัวนี้แล้วแม่เขาเอาไปแล้วพูดง่ายเขาแบ่งไป
ใช่ครับ
อืมอืมอืมโอเคโอเคโอเคเข้าใจละ อืมอืมอืม แล้วเราเราดั้งเดิมมีตัวไหนมั่งเราดั้งเดิมใช่หมดเลยใช่ไหมนอกจากนั้นนะ
ใช่หมดเลยครับพวก ลายพวก
ไอ้ไอ้ดานี้อันนี้ก็ใช่หมดเลยเนาะพวกนี้เนาะ
แถบแถบ ลายลายนี่ใช่หมด
ใช่หมดเลยเนาะเราดั้งเดิม
ครับ
นี่นะครับอืมอืมอืม นี่ก็พ่อพันธุ์วัวเนาะนี่เนาะ
ครับ
นี่ไอ้นี่เราที่ไหนพ่อพันธุ์
เรา ตาตาขวาพระแท่น
อ๋อ
เสียมอส
เดี๋ยวมอสก็แท่นนะ
ครับ
ตัวนี้ตาฟ้าเลยนะ
เนอะ
ตาฟ้าเหมือนพ่อมันเลย
เนอะ เป็นซื้อมาตั้งแต่ตอนอายุวัวเท่าไหร่ตั้งแต่ลูกแอมกัน
ลูกแอร์เลย
อ๋อเหรออยู่นี่กันนานแล้วเนี่ยเนาะ
หลายปีแล้วครับ
อ๋อเขาให้ ลูกที่อยู่นี่ลูกเขาหมดเลยเหรอมั้งเนี่ย
ใช่ครับ
โอ้
ที่ออกไปซ้อมที่ขายเป็นผลงานก็ลูกของ
ครับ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  ก็ประมาณนี้เนาะ
ขายไปช่วงโควิดอะเยอะหน่อย
ประมาณกี่ตัวขายช่วงโควิด
โอ้โหเป็นเป็นสิบแม่เลยครับ
เป็นสิบแม่เลยเนาะ อืมอืม อ่า ก็ประมาณนี้นะครับ พูดง่ายที่เลี้ยงหายากเนาะก็ต้องลดจำนวนนะลดปริมาณ
ครับก็เนี่ย เลี้ยงข้างคลอง
เลี้ยงข้างกองให้เขากินไปเรื่อยนี่นะ นะครับเราโบราณนะครับ โอเคครับประมาณนี้นะครับ